เอาละครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Turbo Dismount ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ใน part ที่แล้วก็มีหลายคนเลยช่วยแนะนำวิธีการเล่นเข้ามามากมาย บอกว่าในเกมนี้เราสามารถสร้างทาง stunt ใหม่เองได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นตามที่ด่านที่เขากำหนดมาให้ โดยเราสามารถกดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่เลย Obstacle หรือว่าอุปสรรคนั่นเอง แต่ทำไมมันแปลว่าอุปสรรคล่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกัน คลิกไปเลยครับ นี่เลย เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับ อย่างแรกที่ผมจะเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เป็นทาง stunt เลย เอาแบบกลางๆกันก่อนนะครับ แบบไม่สูงมาก ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไป ready กันเลยดีกว่านะครับ มาดูซิว่าจะเป็นแบบไหน นี่จัดไปครับเต็ม speed โอเค โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหกระแทกไปอย่างแรง ร่วงลงมาถึงพื้น โอ้โห คะแนนสกอร์นี่ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ New High Score กันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ รอบที่แล้วยังไม่สะใจเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบนี้อยากจะได้แบบสะใจยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นเทอร์โบนะครับ ส่วนตรงนี้นี่เลยจัดไปทาง stunt แบบสูงๆ ไม่รู้ว่าจะสูงไปไหน <laughs> แหมโอเคครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป จัดกันเลยครับผม โอ้โห full speed ครับจังหวะนี้จัดเต็มไปเลย โอ้โห นี่ เอาดิ ดูครับ คะแนนสกอร์กำลังพุ่งตอนนี้ เดี๋ยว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 โอ้โห แม่เห็นแล้วมันเจ็บแทนจริงๆ นี่ ในรอบนี้เราก็มาแบบสายหมอบกันอีกแล้ว แต่ใน part ที่แล้วเราก็สายหมอบกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ขอเปลี่ยนท่ากันหน่อยละกันสำหรับมอเตอร์ไซค์ โอ้โห อันนี้ธรรมดาไปครับ เฉยๆ <laughs> นี่เลยสุดยอดนะครับท่านี้ชอบชอบโดนใจยังไงก็ไม่รู้ เอาละมาครับ เตรียมตัว นี่ full speed กันอีกแล้ว มาครับมาครับ เทอร์โบเทอร์โบ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครเอากำแพงมาตั้งไว้แถวนี้อ้อในรอบนี้เราก็มาแว้นกันหน่อยนะครับ นี่เลยสำหรับรถที่เราจะมาแว้นกันในรอบนี้ <laughs> โอ้โห เอาอีป๊อปนะครับมาแว้นเชดเค ไม่ธรรมดาเลยกับชายคนนี้ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนท่าให้พี่แกหน่อยละกัน ท่านี้มันแบบบ้านๆไปนะครับ โอ้โหท่านี้ก็เฉยๆ <laughs> ท่านี้เลย โอ้โห มีคอห้อยด้วยนะครับ เหมือนว่า <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับการแว้นอีป๊อปของเรามาครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลย นี่แหละโอเค โอ้โหไปแล้วครับไปแล้ว มาครับติดเทอร์โบโอ้โห ในด่านนี้เราก็มาพร้อมกับรถตำรวจ เดี๋ยวเราจะพาพี่แกคนนี้ไปจับโจรกันนะครับ อะไรนะ นี่ขนาดฉันเดินเข้าสอนอเพื่อนในสอนอยังคิดว่าฉันเป็นโจรอยู่เลย ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็ใช่นะสิ โอเค ไม่เป็นไรครับ ผมก็บอกให้พี่ทำใจกันแล้วกัน <laughs> มา เดี๋ยวด่านนี้นะครับ เราจะต้องมาสร้างทางสตันกันก่อน โอเค ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นเทอร์โบ ส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็นทาง stunt นะครับ เอาประมาณนี้ก่อน เราจะได้ไปถึงจุดตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เอาเป็นอันนี้ต่อนะครับ โอเค มาดูกันว่าจะได้ไหม เตรียมตัวครับ เตรียมตัวกันเลย เดี๋ยวเราจะออกรถไปจับโจรกันแล้ว จัดไป โอ้โห รถตำรวจก็ full speed เหมือนกัน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมีเปิดไซเรนด้วย โอ้โห เช็ดเค รถตำรวจนี่แบบเหลือแต่เศษซากนะครับ <laughs> ในรอบนี้เราก็มากับรถใหญ่นะครับสำหรับรถคันนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่ามันชื่อรถอะไร แต่ผมขอเรียกว่ารถลูกตุ้มก็แล้วกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเกาะตรงลูกตุ้มทำไมวะ <laughs> พี่ไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆฉันก็มาเกาะตรงลูกตุ้มเฉยเลย <laughs> ก็แล้วแต่พี่เลยละกัน โอเคครับผม มา ถ้าพร้อมแล้ว ขอจัดมุมกล้องหน่อยนะครับ ตรงไหนได้ โอเค นี่แหละ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ มาเลย โอ้โห full speed กันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โห เหลือแต่หัว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่รถครับผม รถนี่ชนกันละนาว <laughs> สำหรับด่านนี้เราก็มาพร้อมกับรถแท็กเตอร์คูโบต้านะครับ รู้จักปะ <laughs> แม่มากันแบบชาวนาชาวไร่เลยนะครับ ในด่านนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดท่าให้พี่แกกันก่อน ท่านี้มันแบบธรรมดาเกินไป ชาวนามันจะต้อง อ้าว หายไปไหนแล้ววะ <laughs> น่าจะไปอยู่ข้างหลังนะครับ นี่เลย <laughs> ท่านี้เลยครับโอ้โหแต่ละท่านี่แบบเกรียนมากนะครับแต่แล้วด่านนี้มันยังไงครับเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โห เราสามารถสร้างทางสตันได้หลายอย่างกันเลยนะครับมีกันกี่จุดเนี่ยน่าจะ6จุดกันเลยนะครับ โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนนะ รถแท็กเตอร์คูโบต้าของเรามันจะขับไปทางไหนเดี๋ยวขอทดสอบดูก่อนนะครับ เอาละจัดมุมกล้องก่อนมุมกล้องตรงนี้เลย มา นี่แหละโอ้โหเกือบเต็มโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา <laughs> เดี๋ยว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  แล้วรถแท็กเตอร์ของเรามันจะไปไหนวะน่ะ <laughs> มันไม่มีคนขับแล้วมันไปได้ไงวะ เราก็เปลี่ยนจากรถแท็กเตอร์เป็นรถบัสนำเที่ยวกันหน่อยละกันน่าจะเป็นรถเทคนะครับเพราะว่าพี่แกนี่เต้นไม่หยุดเลย เต้นบ้าเต้นบออะไรล่ะรถมันโยกเองฉันหยุดไม่ได้ตอนนี้คอฉันจะหักอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เอาเลยครับคุณพี่แม่ไม่บอกนี่ผมไม่รู้เลยแต่จะว่าไปนี่สงสารพี่แกเหมือนกันนะครับหัวนี่ฟาดไปฟาดมา <laughs> เตรียมพร้อมเลยจับพวงมาลัยให้แน่นแล้วเหยียบคันเร่งไปให้มิดนี่โอเคไปแล้วไปแล้วเอามุมกล้องเอาเดี๋ยว <laughs> โอ้โห หลุดออกจากรถอีกแล้วแม่อะไรวะ ในรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าเราจะต้องขับไปช้าๆนะครับถ้าเราขับเร็วเกินไปอาจจะหลุดโค้งเหมือนรอบที่แล้วก็เป็นได้โอเคครับในรอบนี้ ขอความเร็วประมาณนี้ก็โอเคแล้วมาครับเข้าโค้งเข้าโค้งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เหมือนว่าเราใกล้จะตกรถแล้วโอ้โห อะไรวะ แล้วรถไฟกาลเวลามันมาได้ยังไงไม่บอกนึกว่าเดนโอเลยนะเนี่ย ดูจากรอบเมื่อกี้นี้แล้วนะครับเหมือนว่าตรงนี้จะมีรถไฟกาลเวลามาด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง จัดไปครับทางสตันตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็ต้องนี่เลยนะครับเทอร์โบเอาละเดี๋ยวขอเปลี่ยนรถกันก่อนดีไหมหรือว่าเอาคันนี้ดีเอาคันนี้ไปเลยก็แล้วกันนะฮะไม่เสียหายอะไรโอ้โห คันนี้อีกแล้วเหรอนี่ฉันลายตาแล้วนะเนี่ยคันนี้ <laughs> ลายตาเพราะไฟเทคลายตาเพราะรถขย่มนี่แหละ <laughs> โอเค มาครับ ความเร็วโอ้โหความเร็วเร็วเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับได้อยู่ได้อยู่โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วรถเมย์มันอยู่ไหนวะเนี่ย คนนี่หลุดมาอยู่ตรงนี้เลย ในรอบนี้ผมก็ขอเปลี่ยนรถกันหน่อยก็แล้วกัน เป็นรถคันนี้เลย แต่ผมอยากจะถามพี่ว่า พี่ขึ้นไปทำอะไรบนหลังคารถ พอดีว่ารถคันนี้มันไม่เปิดประทุน ฉันชอบนั่งแบบรถเปิดประทุน ก็เลยขึ้นมานั่งบนหลังคาซะเลย โอ้โห แม่ใจรักรถเปิดประทุนจริงๆ ลงทุนจริงๆนะครับ ของอย่างนี้มันแน่อยู่แล้ว โอเค ได้เลย ในเมื่อพี่แกอยากนั่งแบบกินลมชมวิว เดี๋ยวผมจัดให้เลย ความเร็วประมาณนี้ โอเคแล้วนะครับ มาครับนี่ ติดเทอร์โบ ว่ายังไง โอ้โห ผ่านรถไฟกาลเวลามาแล้ว แต่มาติดตรง map นะครับ มันสุด map ก็เลยจัดไปเต็มๆ <laughs> โอ้เชด new high score ด้วยว่ะ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ